สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ EP ที่ 105 มาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไง ก่อนดูก็ขอสักคนละ1ไลค์1แชร์ให้พี่ปอด้วยนะคะทุกคน พีท <laughs> โอเค โอเค ไปดูเลย หลังแรกจะบอกว่าน่ารักมาก เห็นไหมนี่ อันนี้ ID นะคะ หนูอยากดูแล้วก็ให้พี่ปอทำละครสั้นค่ะ น้องปันปันเองจ้าอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย แค่เห็นโครงสร้างนะ ก็รู้ว่าสวยแล้วทุกคน ดูมีเสาด้วยออกแนวโรมัน โอ้โหสุดยอด โอ้โหข้างในดีมากเลยทุกคน โล่งสะอาดตาดูมีอะไรอะไร แล้วมันมีอะไรพี่ปอไม่รู้เหมือนกัน คือมันมีนั่นแหละ เฮ้ยดีนะ ดีดีดีสวยสวย อันนี้ทะลุไปข้างหลังได้ด้วยนะ แต่ไม่ไปขี้เกียจ <laughs> เฮ้ยทำดีมากเลยทุกคน เอ้ย แต่โล่งไปนิดนึง แต่ก็สวยอะโครงสร้างดีมาก โครงสร้างดีมากๆ อยากจะเอามารีโนเวทเลยทีเดียว แต่ <laughs> ยังไม่ว่าง เฮ้ยเตียงน่ารักอะเตียงน่ารัก เตียงน่ารักชอบชอบ อันนี้เก็บรูไว้ทำอะไร เก็บรูไว้ทำอะไรแอบแฟน <laughs> เฮ้ยดีนะเนี่ย10เต็ม10เอาไปเลย วันนี้แจกง่ายๆเลย10เต็ม10เอ้ยให้9ดีกว่า เพราะอะไร บ้านมีรูนิดหน่อยเดี๋ยวฝนรั่ว นกมาอีกแล้ว นกมาอีกแล้ว เออ สวยชอบชอบชอบ เห็นนะ เดียใส่เฟอร์นิเจอร์อีกนิดนึงนะปลอง ปังปุริเย่ข้างนอกก็คือดีนะ มีสระว่ายนงว่ายน้ำ ตากพงตากผ้า โอ้ย สวยจ้า เสียงไม่มีแล้ว <laughs> ใครยังไม่ถึงบ้านหลังที่สองเลยเสียงไม่มีแล้วจ้าทุกคนมา หลังที่สองกันจ้า สุดยอดเป๊ะปังอลังการ บ้านสีแดงนี่คือเห็นน้อยมากๆ อันนี้แค่จะเป็นหลังที่สองที่สามมั้งที่เห็นสีแดงนะ อ่ะไปบ้านหนูหน่อยค่ะพี่ปอ ร้านหรูค่ะ เป็นบ้านสีแดง ชื่อเอ็มไซค่ะ โอเคไป วันนี้ขออนุญาตเสียงเป็ดนิดนึงนะ คือไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะทุกคน เฮ้ยจะบอกว่าสวยมากออกแนวจีนๆนะทุกคน ตอนนี้พี่ปอสร้างบ้านจีนบอก ที่เคยบอกจำได้ปะตอนนี้3เดือนแล้วจ้ะ ได้แต่ผนังจ้ะ <laughs> ยังไม่เสร็จ หุยสวยมากอ่ะ ขอเสียงส่องนะทุกคน ขอสตรอเบอรี่นิดนึง <laughs> ช่วงนี้ต้องขอเสียงส่องสวยมากเลยค่ะ พี่ปอสตรอเบอรี่คืออะไร สตรอเบอรี่คือผลไม้ชนิดหนึ่งที่มันมีรสชาติเปรี้ยว นั่นแหละ คือผู้หญิงเปรี้ยว เออ จบง่ายๆนะ สตรอเบอรี่คือผู้หญิงเปรี้ยว พี่ปอเป็นผู้หญิงเปรี้ยว โอเค <laughs> ไม่พี่ปอเป็นสาวหวาน <laughs> โอเค นี่น่ารักอะทุกคน เฮ้ยสวยอันนี้เข้าได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูตรงอื่นก่อนหุยน่ารักอ่ะ วันนี้บอกเลยว่ามีแต่บ้านน่ารักน่ารักน่ารักรอเรือประมาณ10 ร้อยตัวโอ้โหพี่ปอกี่ตัวประมาณ10ตัว กอไก่ประมาณ100ตัว ถูกต้อง เฮ้ยสวย ดีมากไม่รู้จะพูดอะไร มองไปก็แล้วกัน ปังปุริเย่มากเลยทุกคนมันดีรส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  ฟังชัดๆนะอ่านว่ารส เฮ้ยดีอ่ะทุกคนสวยมากเลยนะจ๊ะคุณน้องอะไรน้องชื่ออะไรปันปันป่ะ ชื่อนี้ก็เยอะนะ มาดูอันต่อไปดีกว่าทุกคนจะบอกว่า เห็นแล้วคืออึ้งอ่ะตอนแรกก็แบบเฮ้ยมาอีกแล้วเหรอบ้านแบบนี้มาอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย แต่พอเห็นแล้วก็แบบว่าพี่ปอไปบ้านข้างบนหนูหน่อยเกือบจะไม่รู้แล้วข้างไหนคือข้างบน อะไรชื่อเก๋ไก่เหรอ <laughs> เนี่ยงงมากเลยตอนแรกจะแบบเฮ้ยใช่เหรอสวยมากอะทุกคนดูดิ ตกแต่งได้แบบ โอ้โห ถึงของมันจะเยอะแต่มันเป็นระเบียบเข้าใจไหมอีกที่ระเบียบเรียบร้อยมาก คือจัดยังไงให้มันแบบ เนี้ย คือดีมากอะ นี่เหมาะกับการไปจัดคอนโดมากเลยนะทุกคน โอ้ใช่สวยอะดูดิมีหัวจงหัวใจสีมีฟงมีไฟดอกมงดอกไม้ พรมเช็ดเท้า เสื้อผ้าวางเป็นระเบียบ โอ้ย สุดยอดเลยอะเก่งมากอะ วันนี้ทำไมมีแต่คนทำบ้านสวยงามไม่เข้าใจ สวยมากเลยอะ ขอชมหน่อยนะทุกคนฟังแล้วและอย่าเบื่อเพราะอะไรพี่ปอเพราะมันสวยไงคะ โอ้ย พอเห็นแล้วก็ไฟลุกเลยพี่ปอตลอดอะ <laughs> ถ้าเปรียบเทียบตอนนี้นะเปรียบเทียบตอนนี้คือตอนนี้เป็นตอตะโกแล้ว <laughs> ลุกแล้วก็ลุกแล้วก็มอดลุกแล้วก็มอด <laughs> เฮ้ยแต่มันสวยจริงอะทุกคน โอ้ย ไม่ไหวจะเคลียร์ดูดิ มันลงตัวไปหมดเลยทุกคนโอ้ยสวย ไปดูหลังต่อไปกันดีกว่านะคะทุกคนขอปรับเสียงนิดนึงรู้สึกว่าเสียงจะแตกสลายขาดมากเลยตอนนี้โอ้โหซับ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 จะบอกว่าหลังนี้นะคะทุกคนโครงสร้างดีเวอร์อะไป สวัสดีค่ะพี่ปอหนูชื่อทับทิมนะคะหนูอายุ8 ขวบค่ะคาเฟ่ลุงตู้ ฮะอีกที่ลุงตู้คาเฟ่โอเคเข้าใจแล้ว ไม่น่าจะมาเลยนะจริงๆอ๋อลืมไปชื่อนี้ไม่ได้มีชื่อเดียวในโลกโอเค ลุงตู้ ไปดีกว่าเราอย่าพูดเยอะเจ็บคอ นี่เป็นคาเฟ่ตรงนี้แหละไว้นั่งมีแอร์เย็นๆคาเฟ่มีอยู่1โต๊ะโอ้โห โหรวยแน่นอนเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งขึ้นเราอย่าเพิ่งขึ้นนี่อะไรโอ้ยทำกับข้าวไปเลี้ยงลูกไปด้วยโอ้โหลูกสำลักไอ้นี่เลยกะเพรากุ้ง <laughs> นอนนอนอยู่ <coughs> แม่คะผัดเบาๆหน่อยค่ะหนูจะไออยู่แล้วนั่นเลย นี่น่ารักนะ หุยสวยดีมากเลยอะทุกคนความคิดโครงสร้างคือมันดีมากอะทุกคนเห็นปะ ตรงเนี้ยถ้าทะลุออกไปได้นี่จะให้10เต็มเลยนะ ตรงเนี้ยคือเสียดายที่มันออกไปไม่ได้ไงและคือเสียดายอีตรงชั้นตรงนี้มากเลยอะข้างนอกอะอ่ะเดี๋ยวบินกันเดี๋ยวบินกันฉันจะบินบินไปตรงเนี้ยเสียดายมากเลยอะถ้ามันทำอะไรได้นะมันจะดีมากๆเลยอะตรงเนี้ยนะ เนี่ยทำเป็นลูกกรงไหมลูกกรงแล้วก็มีโต๊ะอาหารวางอยู่ข้างบนน่ะมันจะเลิศ มาก เชื่อพี่ปอเซ่ ใช่ จริง โอเคดีมากเลยจ้าทุกคนวันนี้โอ้โห ไม่อยากจะบอกว่าวันนี้ดีมากมา อันนี้คือเนื้อย่างแกงเผ็ดนะจ๊ะไม่รู้ว่าเผ็ดแค่ไหน ระดับไหนไม่รู้ปะของใครเอ่ยพี่ปอไปเที่ยวเนื้อย่างของหนูหน่อยนะคะหนูชื่อเนยอายุ10 ขวบค่ะ นี่ค่ะไอดี ไป ร้านเนื้อย่างอยู่ตรงนี้ อันนี้คือแกงเผ็ดอันนี้คือเนื้อย่างอันนี้นั่งรอแบบลูกค้าเยอะมากขายได้วันละประมาณ180,000โอ้โหรวยเลยทีเดียวเนื้อย่างพรีเมียมนะจ๊ะชิ้นละ550จ้านี่แกงถุงละ 3,500โอ้โหแกงแพงครับอีกเนื้ออะไร เนื้ออะไรเขาบอกอะไรเอเอ อะไร <laughs> อะไรเอเอ อะไรทรงเอไม่ใช่พี่ปอโคตรมั่ว อะไรเอเอสักอย่างอะไม่รู้เหมือนกันไม่เคยกิน นั่นแหละ <laughs> อันนี้เดี๋ยวจะเสริมควันให้นะทุกคนเพราะว่าอะไรมันจะได้ดูแบบว่าเฮ้ยมันย่างอยู่นะย่างมันต้องมีควันนะทุกคน มันจะได้ดูแบบสมจริงสมจังมากขึ้นนะคะนี่มีไฟไม่พอมีควันด้วย เฮ้ยเหนื่อยมากเลยวันนี้ต่อไปต่อไปต่อไปหลังต่อไปสีม่วงจ้ะทุกคนคือจะบอกว่าสวยมากเห็นแค่ตรงนี้ก็รู้แล้วนะว่าสวยขนาดไหนเน่พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยค่ะชื่อปลายฟ้าอายุ7 ปี จะบอกว่าหลังนี้คือสวยมากสีอะไรสีม่วงดูทุกคนโอ้โห สร้างเองใช่ไหมปลายฟ้าบอกพี่ปอด้วยอยากให้วงเล็บนิดนึงจะได้รู้ สร้างเองหรือเปล่า บ้านสีม่วงหวานแหววสไตล์เจ้าหญิงแบ๊วแบ๊ว เห็นไหมออกทางไหนเนี่ยออกทางไหนนะหาทางออกก่อน เฮ้ยสวยมากอะตอนนี้คือแบบ ชอบสีม่วงอีกแล้วอะทุกคนสีแดงก็ชอบนะสีม่วงสีชมพูสีส้มชอบหมดเลย เฮ้ยสวยอะทุกคน ดูดิ มันดูมีอะไรอะไรอะไรไม่รู้ สวยมาก ตกหลุมรักรอบที่ร้านเฮ้อเฮ้อเฮ้อลองไม่เป็น <laughs> ได้เท่านั้นนะจ๊ะทุกคน เฮ้ยสวยมาก สวยมากเฉียบเฉียบเฉียบ ใครนะพี่ปิมคุงหรือเปล่าเฉียบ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 เออนั่นแหละ อันนี้อัพเลย 10 คะแนนเต็ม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  โอ้สร้างอะไรได้ขนาดนี้ถอร้อง ดูดิ มันแบบว่าดูดีมากเลยอ่ะทุกคน ข้างบนมี2ห้องนอนนะจ๊ะโอ้โหดีมากพ่อแม่ลูกโอ้ยดีมากอ่ะ เห็นปะ สวยทุกอนู ไม่รู้จะชมอะไรเอาไปทำกันนะใครที่แบบว่าคิดแบบบ้านไม่ออกไม่รู้ไม่มีไอเดียลองเอาของเขาไปดูก็ได้ไม่เป็นไรหรอก นะ เออ ใช่ เขาไม่ได้เรียกว่าก๊อปเขาเรียกว่า ของสวยเราต้องไปทำเพิ่มเติมต่อยอด <laughs> เราอาจจะสวยกว่าเขาก็ได้ใครจะรู้เข้าใจเปล่า ทำไป นี่หลังสุดท้ายท้ายสุดของเราวันนี้จะบอกว่านี่หรือบ้านคือมันแบบโคตรบ้านอ่ะราคาหลังนี้ก็ประมาณ100 ล้านเยนนะคะทุกคน <laughs> ทำไมต้องเยนนะพี่ปอจะ100 ล้านไม่เยนไม่ได้นะอันนี้ อ่ะบ้านริมชายหาดน้องบอกนะจ๊ะ ไปดูกันเลย คือสวยอ่ะ แล้วก็สร้างของได้แบบโอ้โหหนาแน่นมากนี่ก็300ชิ้นได้ขนาดนี้เชียวหรอ319ชิ้นประมาณนั้นโอ้โหได้ขนาดนี้เชียวหรอ โอ้เยอะนะเนี่ยโอ้โห และอัดแน่น คือแบบ เยอะมากอ่ะ โอ้โหทำได้นี่เก่งมากเลยอ่ะคือแบบ โหดูดีเห็นปะ คือมันเยอะมากจริงนะรายละเอียดของบ้านหลังนี้คือเยอะมากอันนี้คือระดับ พูดเลยว่ามือโปรมากเลยอันเนี้ย จริงนะ professional ใช่ มันคือแบบ จริงๆโอ้โห สุดๆอ่ะ บ้านหลังนี้คือแบบที่สุดแล้วมั้งเนี่ย แต่มันเคยเห็นแนวนี้เยอะเหมือนกันนะก็คือแบบโอ้โหระดับเทพอันนี้ดีกว่าใช้คำว่าเทพเลยดีกว่า เพราะมันก็ค่อนข้างจะเก็บรายละเอียดได้ดีมากอะเยอะมากอะนะอันนี้เข้าไม่ได้ก็ยังจะเข้าไปอีกนะ <laughs> มันไม่ใช่ประตูทุกคนมันคือกระจก ก็พยายามเข้าโอ้ยดูดิ เหมือนบ้านคนจริงๆจริงๆเลยอะทุกคน โอ้ยให้สร้างก็คงสร้างไม่ได้แบบนี้หรอกคือมันยากอะทุกคน พี่ปอขอเวลา7 วัน 7 คืนเลยอะ <laughs> 7 วัน 7 คืนขนาดนั้นเลยเหรอพี่ปอใช่พอดูแล้วมัน โอ้ยรายละเอียดเยอะอะทุกคนต้องมาใช้หัวคิดอีกอะไรวางตรงไหนตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยโอเคไปแล้วค่ะทุกคนเจอกันใหม่ EP ที่106นะจ๊ะ